มาถ่าย
สบายดีท่านผู้ชมวันนี้กลับมาพบกับสาวลอย Channel คือเก่าเมืองหลานตำขามตำเจียวค่ะตำให้ไผกินนี่
สบายดี ตำแมงโป้ ให้โป้
ให้พ่อ
โดย
อืมพ่อเจ้าเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
อยู่ในห้องนะนอน
พ่อนอน น้องปุ้ยสบายดีท่านผู้ชมไหมลูก
สบายดีท่านผู้ชมทุกท่าน
ลูกเฮ็ดหยังฮะ
กินขนม
กินขนม
มาถอยเฮ็ด
เว้แม่นะพี่น้อง
ขนม
จุ่มตรงไหน
แล้วไอ้ขนมลูก
นึ่งแล้วหวดหนึ่งเลย
ไอ้ขนม
หวดที่
อื
เด้อพี่น้องเอ้
สองหวดที่สองกำลังนึ่งนี่
ม
ย
หวดที่สามมาใส่บาตร
ห่องามอีหลีนะตัวนี้
นี่เขาใส่บาตรนะนี่
ใส่บาทปะนี่
ตอนนี้ใส่บาตร
เบิ่งบละ
จะได้สิซื้อขนมมาให้เดี๋ยวจะไปซื้อขนมมาให้
เบิ่งบละ
ไอ้กินขนมนะ
มีบ่ใจ
ไอ้กินขนมนะ
นี่ก็ต้มพัดอีกกำลังที่ขัว
ของไฟกับอันเดียว ของไฟกับอันเดียว
อันนี้ลูกผัดออกเลย
บ่ใจสบายดีท่านผู้ชมเลย
ให้ดีพี่น้อง เตรียมขนม
อันนี้ลูกหลาน
จะ
เบิ่งดูต่ำแจ้วต่ำต่ำส้มก็เป็น
เขาโอ้บ่ได้เฮ็ดบ่
เออเออ
เฮ็ด
หัน
ให้เขาถ่ายคลิปลง
เดี๋ยวทำกู
อืม
โอ้เพิ่งเขานะ
ชุกหรือแม่ นี่บ่จะปรุงเมื่อกี้นี่บ่
จริง
อ่าฮะเอาสองโลดเห็นบ่
เอานะ
พี่ชม
สองคือกันพี่น้องสลอย แม่เฮ็ดบ่
อืม
เขาเอื้อย
เอ้ยกับแม่เอ้ยกับ
ใส่ข้าวจากหน่วยอะเถอะ มะพร้าวจากหน่วย
พอน้อยเดียว
ใจน้อยเดียวสินะเอาข้าวน้อยเดียวนะ
ข้าวต้มบ่มีใจก็ยา
อันนี้วะดีนะ
เราไม่ใจเขาตอน
กำลังนึ่งวะนี่นะ
เออ
อ๋อมีมีจะขวดแม่
ของโทษนี้ละ
ขวดที่สอง
กับอันนั้นไฟอยู่จานของอ่ะ
อันนี้หัวหนึ่ง อืม
อันนั้นมันก็นั่งบ่มี
ว่าตำมะขามยากน้ำเด้
บ่มีไฟ
ตำแซ่บๆแล้วต้มเด้อสาวสิกินน้ำเด้อ
ห้าน้ำตาล
ใช่อีกอบเลยใช่ใช่
เอาทอดสิเฮ็ดอย่างอีกนี่
น้ำตาลอันนี้ของไฟ
เฮ็ดอย่างอีกนี่
ใช้หลานกูนะ
ต้มพัด
อันนี้ของไฟ
ฮะ
กูมีหรอกอันนั้น
ต้มพัด
ข้าวต้มผัดอีก
อืม
อ๋อยังบ่ได้เฮ็ดใช่บ่
ที่กินน้ำตาล ป้าน้ำตาลดิ
โอ้ข้าวต้มผัดเออข้าวต้มผัดบ่ฮู้จักข้าวต้มผัด
ไม่ได้แม่น้ำตาลผ่อนไปเว้ย
มาพี่น้องเอ้ย เบิ่งแม่เราเราห่อข้าวต้มอยู่นี่ จังน้อยสลอยสิไปซื้ออันอีหลาไปใส่บาตรบ่มื้ออื่นน่ะ
ไผ่
ลูกนะ
ไผ่
หามเอาดีๆ
ใช่บาท
ใส่เออ
ใช่น้ำป้ากับแม่ตู้
อืม พากันย่างไปบ่
บูฮูบอกเธอขี่รถ
รถอิหยัง
จัก
กินย่างหั้นแล้วคนหลายๆดึง
ลูกหลานอยากไปบอกหลายคน
นั่นแหละไม่ปล่อยพวกหลายคน แค่ที่ก็สิไป ม็อบก็ไปไปบ่
ไปใส่ ไปใส่บาท
ไปใส่บาตร
ไป
โอ้ยเจ้าก็สิไป
เป็นไง
ไปใส่บาตร
ใส่สิ้นเด้อมอส
ว้า
เว้ยใส่ยังสิ่งเลย มอสใส่สิ้นเด้อเจ้า
มอสใช้สิ้นได้มอส
ว้าวไปใส่นะใส่กระเป๋าบ่ได้ไปเลย
ได้หมอด
เขาบอกไปบ่ไปกะยาวะ
อืม
อยากไปบ่แม่นวะ
<laughs> เอื้อยหยอกว่าให้เพิ่นใช้สินไปเนาะผู้ชายบ่ไปก็อย่าเบ้อว่าซั่น
อยากซื้อ
โน่
นี่แหละพี่น้องเอ้ยกำลังสิเฮ็ดอันนี้น้ำใบเตยป่ะเนี่ย
น้ำใบเตย
เฮ็ดหยังนี่
คั่วข้าวกะทิ นี่ข้าวกะทิ หนึ่งข้าวมาแล้วก็สีขัว
อืม
ขัวแล้วก็ห่อใส่กะทิใส่น้ำตาล ใส่น้ำใบเตยเคี่ยว
หมอผู้ซื้อใหม่เนี่ยเหรอ
ใส่ใบเตยนะ
ชื่อไม่เอ้ยซาไปพันหนึ่ง สามสิบนี่นะคะมันขึ้นตอนนี้ก็
เจ เจ เจผู้เชผู้เช
เออที่เห็ดข้าวข้าวต้มอีกอันหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตัวหนึ่งอันแล้วไปแล้วเนาะ
แล้วก็แล้วขนมแล้วแล้ว
กะทิตัวนั้นบ่ ขั้นตอนเพิ่นเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ใบเตย น้ำใบเตยใส่เฮ็ดหมดเลยบ่อะเถาะ เฮ็ดหมดเลย
เฮ็ดบ่เลยสองหม้อ
สองหม้อ
แม่น
ไม่ข่าวเห็นแม่จะเห็นแม่จะจะเอาไปนำเลยบ่
นี่แหละพี่น้องเอ้ยใกล้สิมื้ออื่นก็เป็นมื้อห่อข้าวเนาะบุญห่อข้าวเนาะเถาะเนาะข้าวหยังวะ
เข้าประดับดิน
ข้าวประดับดินบ่
แม่นเดือนเก้าเขาประดับดินเดือนสิบเขาสาก
อืม อืมเดือนเก้าข้าวประดับดินเนาะเดือนสิบมันข้าวสร้างเนาะ
อืม
แม่กับเอื้อยก็กาเกี่ยมพี่น้องเอ้ยเฮ็ดข้าวนมเฮ็ดหยังไปวัดไปว่า มื้อนี้ใส่กะทิพี่น้อง มีนาสบายดีท่านผู้ชมก่อนงามๆสบายดีว่าจังได
สบายดี
สบายดีท่านผู้ชม
สบายดีกันไปท่อง
วันนี้มาพบกับมีนาเด้อ
วันนี้ พบน้องไม่นาเด้อ
น้องมีนาเนาะน้องมีนานี่นี่นี่พันเขียวนี่ เอ้ยเฮ็ดนี่แหละพี่น้องเอ้ย จะได้ไปซื้อขนมมาให้ ไปใส่บาตร เฮ็ดอะไรกินเฮ็ดกินละวะดวงซื้อมาให้
กินแล้ว
ฮะ
กินแล้วยังจานหนึ่ง
เฮ็ดอะไรกิน
หัว
คั่ว แซ่บจ้ะบ่
ซื้อที่ใส่สร้างเอาอะ
สั่งเอาเห็นเขาเจ้าขายแล้วสั่ง สั่งสองถุงสั่งสองกิโลนะกิโลหนึ่งให้เจ้ากิโลหนึ่งเอาไว้กินอยู่พุ่น แล้วเขามาคั่วกินรอบดึก มาเข้าใส่แล้วพี่น้อง
จ้า มันให้กินอันหนึ่ง
กินอย่าง
กินกระต้ม
แน่ไปตำ
อ่านั่นแหละเสื้อจังเปื้อนนะ เบิ่งเครื่องเปื้อนหมด
ไปไง
สีผัดสีขาวจักใส่ให้ยังสีขาวนะ เมื่อไปได้ใส่ให้เตอร์นะ
แตงโม
ลูกใส่ไปลูกใส่จักมือละเสื้อสีขาว
แตงโม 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 หายใส่มือเดียวมือเดียว ลูกบุกล้าใส่ลงกินมาใส่เลย
คันลูกไปลิ้นเปื้อนแล้วลูกแก้ออกกันเด้อ
อืมพูดแล้ว
และบ่ต้องซักดอกเด้อ
เลย
เก็บไว้
แม่อันนี้เห็นอย่างแม่
ยินบ่
เลย
ฝากครัว
แซ่บบ่ตอมอ้ามาเลย
ฮะ
ตำส้มชิมก่อน
พูนไปชิมอยู่พูน
อืมอืม ไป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 
เสีย
อืม
มันก็โมโห กินสอง
จางๆนี่คือ
โอ้ย กินสุกก่อน
นายเนี่ยป๊อปอีดัง
จางๆหนึ่งป้าพี่น้อง
แล้ว
ไอ้ชีบอลัง กินอะไร
มุดออกมา
กินให้ดูจะคำหนึ่งเอาบ่วงให้บ้าไป
นี่
อีมับเอาเอาบ่วงให้พ่อเด้
นี่ เอา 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 ยากลูกยากหลานมึง
อ่ะ ยากเด็กทารก แทบอยู่บ
มึงพี่น้องกินส้ม
่
เดี๋ยวไปนะ
เบิ่งหัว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 
ป้า มันสิเบิดยืดหรือบ่เนาะ
กินแล้วนะแซ่บป่ะ
ยังบ่ได้กินยำลายแตกเลย
<laughs> เอาลงมือ จางหน่อยนึงกว่า
เดี๋ยว
ตุบนี่ได้สร้างต่ำมาได้หลายได้ไข่ต่ำได้ได้ได้เออต่ำต่ำ
ต้มบ่ครับ เส้นต้ม
แซ่บบ่ผู้ใดแซ่บนะยกมือกดไลค์ อือยกมือกดไลค์มาสั่น
ท่านผู้ชมมักกัดดิดไล่ให้หน่อยเด้อ
<laughs> ดิดไลค์มาก่อดิดไลค์นี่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 
วัด
อืมเอากินอีหลีได้ อย่าหงแอ
เฮก
อย่าให้กินเดี๋ยวนะให้เลย
เฮก
เพชรนะ สิหมัก อืม
อื
เอาได้ได้ได้จะเบิ่งจะเบิ่งมันนะ
ม ย่างหลาน
นะ เบิ่งเบิ่งมันเบิ่งเบิ่งปากก่อน อันนี้นี่
ที่ได้มันตำเนาะ
<laughs> อ้างหลานที่พระเด่นเลยหลานก็โยกเลย มึงก็เลยว่าให้ยืมบ่วงเอาเลย
เบิ่งเนี่ย
<laughs> สวยเลยแกล้งหลาน ให้ยืมบ่วงเราเอาเลยเว้ย นางเป็นเนาะ เป็นพี่น้องจะลอยสิกิน
แซ่บ
อืมพี่น้องกินตำส้มน้ำสลอยเด้อ
เบิ่งอยากอยาก เบิ่งอร่อยอยากกับปากบ่ได้ แนมอย่างเดียว
อืมแซ่บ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 
อยู่เพื่อนก็กินบ่อยู่เวียงก็กินบ่คุยแบบนี้
อืม
ฮะ
ไม่กินจักเทื่อ
ตำมะขามบ่เคยกินจ้ำ เมื่อบ่ปุยจะไหนเนาะ
อยู่นี่ไม่ตัวกินเผ็ดก็ได้
พอจะมาเมื่อใดโด
ให้มันได้เหมือนน้ำไผ่ดิ
เมื่อไอ้โลกแคซี่
เขาบุ
ลุงไอ้กอบ
เขาบุไปถามอีนาว
เมื่อน้ำแม่เจ้าแหล้ว
บอก
ขึ้นยนต์ห้ามโต๊ะจะยนต์ได้
อืม
เงินเมนพระเงินตกลงมาเลย
ห้ามตดแล้ว ยนเหม็นยนตด
เงินเหม็นเงินตก
ยนเป็นตดว่ะ บอยไอ้มอด เอาต้อมไปสาวนะ งมไปจัง พี่น้องเกี้ยง
ไอ้กิ่งบ่ได้ดอก
แป๊บเดียว
ไอ้กิ่งบ่ได้
กอบกินแล้วกอบ ตำมะขาม ตำแบบนี้ผัดโบเจ็บท้อง ต้มแล้วผู้นี้แหล้วสร้างตำ ตำเป็นได้ ใส่ปลาแดกใส่เกลือเป็นนัวใส่เผ็ด
ตอนเดียวไอ้ต้อมและตำให้กิน
ไม่ต้มบ่ทำเป็นได้เนาะมันเนาะ ปุ้ยเป็นบ่ลูก
อยากกินบ่ได้เลย
แต่เทื่อละน้อยอย่างละน้อย
บ่เคยเลย ตำเป็นตำ น้อยก็อ้ายได้น้อยอย่างก็อยู่ก็อ้ายเนาะ เป็นอ้าย โดเป็นบ่บ่เป็น
พี่มอดนี่กินส้มนี่เก่งอยู่
ก็ปี้เป็นบ่ตำส้มลูก
กินข้าวนี่บ่ปานใดเด้หมอ
เป็นบ่
จำไปแล้ว
เออมากินต้องตำเป็นแหละ กอบเลยก็มักกินส้มเลย เฮ้ย
เฮ้ยเคยมันอยากนะ
จะจะกินน้ำบ่นี่น่ะข่อยฮู้จักนี่น่ะ
มันอยากเออเออ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ป้อนก็แน่ป้อนก็แน่แหละ
เป็นบ่าวเนาะว่าบ่เป็น
มันอยาก
อาย
ไป
ทุ่มนำนา
เบ่งไข่ตลอดไอ้เบิ่งอะไรมูบแล้วมูบแล้วนี่เบิ่งนี่
มามา ทั้งตำทั้งเฮ็ดให้กินพร้อมบักละทั้งเมียนพร้อมถ้วย
เราจะเบิ่งนี่มูบแล้ว
เออแพ
เครียดแล้วเครียดแล้วใส่เครียดแล้วได้
งแพงเด้ โอ้ยแพงได้บ่ได้กินซ้ำเด้อบ่ได้กินซ้ำเด้อ
ใส่เครียดแล้ว
แม่มันเฮ็ดขนมนะบ่าวเอาเนาะเอาร้านบัดนี้
เออ แม่ปังทอง
เสื้อนี่บ่ต้องอันซักเด้ออยู่นี่เด้อ
อืม
แก้วยัดเข้าถุงไว้เลย
อุ้ยมันเก่าท้องคน
นี่ข้าวแล้วลูก
ไม่ได้
ใส่เห็นงามๆบ่ต้องคาบเสื้อเอ๊ะ
เบิ่งเลย เราจะเบิ่งนี่ มานี่มาลีลอหนังข่อย
<laughs> เจ็บได้มันลีลอเลยอืม สวัสดีท่านผู้ชมเลยทางกล้อง
ไปดีไหม
สวัสดีท่านผู้ชมก่อน
ไปดี
สวัสดีท่านผู้ชมเป็นบ่
แบบนี้ น่ะ
มืดมืดเสียทางนั้นเบิ่งเราเห็ดหอดขันได้ละพี่น้องหอดขันนี้ อืมพี่น้องเอ้ย
แต่แซ่บเนาะ
อืม เดี๋ยวแม่ก็ตัดตอง ซอยกันนะนี่แหละพี่น้องเอ้ยผู้หนึงเฮ็ดอันหนึงผู้หนึงเฮ็ดอันหนึง
กล้วยกับบ่อึดเฮาบ่ได้ซื้อพี่น้อง
อันนี้อันนี้อันนี้มันซอยยังอันนี้นะ ซอยให้เจ้าของให้นะมันติ
อยู่เฮือนอยู่เฮือนเฮามันสบายนิดนึง อยากห่อห่อขนมก็เอาไปกล้วยอยู่ในเฮือนตัวเองโลด
แมน
อยากได้เอานำใบเตยมาตำกับเอาอยู่นั่นโลดใบเตยบุด
ง่ายๆ มีครบทุกอย่างนะที่แม่ปลูก
ทุกอย่างครับ
คิงก็มีเดี๋ยวละ
ขิงก็มีข่าก็มี
ผักหอม
ผักอีคู
ผักคู่
ต้นบักบวบ
หน่อไม้กันเด้
ฟักทองจนบ่อยาก ฟักทองมันหลายโพด
หน่อไม้ก็มี
เบิ่งหน่อไม้พี่มาเบิ่งหน่อไม้พี่ อยากกินหน่อไม้แห้งๆเดี๋ยวนี้ใจสิลบสิขาดไปหาอยู่ป่ามันบ่ทันเนาะหาอยู่ป่ามันบ่ทันมาเอาอยู่นี่นี่
<laughs> ใช่ เฮ้ยพี่น้องหน่อไม้
อยากแห้งเด้
นี่พี่น้องอ๋อ
ใจสิรุดสิขาดโอ้ไปตลาดบ่ทันแล้วไปหาก็บ่ทันแล้วเอาอยู่นี่
อ่ะอยู่นี่มักฮุ้งได้มัก
นี่
กินมักฮุ้งได้
พี่ไปกินบักหุ่ง
ได้พี่น้องเอ้ยนำไปใจไป
ต้นจะจะหักน่ะ
ต้นจะได้ข้ามไว้พอแล้ว
ตัวตัวพี่หมากมันเนี่ยแต่แต่เห็นบอกการมันอยู่พี่ขึ้นยอดพุ่น
ปอ สุกเอลีเนาะล่ะเนาะ เรื่องพี่น้อง
อึดนี่
สุกแล้วนะคะ
ไปกินบักฮุ่ง ปลูกต้นบักฮุ่งนี่เฮาแนะนำได้ครอบครัว ครอบครัวที่ขาดเขินเฮาแนะนำสองต้นพ่อปลูกบักฮุ่งนะเฮาบอกเขาทุกบ่อน
อืม บ่มีอันกินกระตำบักหุ่งกินกับข้าวก็แล้วคือกัน
ตามบักฮุ่งกิน หน่อไม้
ผักอันนั้นผักอหย่างละ
เจ้าไปหาอยู่ป่าตลอดมันก็ฮอดมือใด
หอมเปรย์นะว่าจังได
หอมเป
ได้หอมเปรย์
ผักชีฝรั่ง
สีฝรั่งใช่ปะ
อืม
ไปเบิ่งไปพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันหอมเปรย์
อึด
เอิ้นผักอหย่างไร แม่นหมดเลยเนาะเป็นแพร่แพร่อยู่
อึด จะกินกล้วยบาทนี่เป็นจังได้อยากอยู่เดี๋ยวนี้อยู่ตลาดเขาบ่ขาย
นี่ก็มีพี่น้อง
มามันเป็นจะได้กินเนี่ยตัวนั้นก็แก่แล้วจะได้ก็สุกนี่
เออ
กล้วยตีบนี่
เป็นตีบนะพี่น้อง เป็น ไปกินบังมี่ได้ละ
กล้วยมีมีแต่เท่าใดนี่มีแต่สองซุ่มหนึ่งหนึ่งสองกล้วยนะซุ่มสิกินพี่น้อง
สองชุ่ม
สองซุ่มเท่านั้นต้นมะฮุ่งก็ สามต้น
อยากกินบังมี่เด้
มันบักมี่กันนี่ได้เป็นอยู่นี่พี่น้อง
เป็นคือกันได้บังมี่
เห็นไหมขนุนน่ะ
ขนุน
แต่ว่ามันเป็นยามมันซื่อ
ต้นต้นขนุนต้น
อยากกินมะม่วง นั่นน่ะไอ้ปู่ปลูกให้เนี่ย
ปลูกปลูกให้
ขอบใจปู่ปู่เพิ่นปลูกอะบ่ได้กินเพราะว่ามะม่วงมันซ่าอยู่แล้ว
แม่น
แต่ว่ามากไม้ที่ว่าปลูกง่ายๆกินไวมะฮุ่ง มักนัดสับปะรดนั่นแหละพี่น้องมีแต่ว่า
เว้าไหมเจ้าค่ะตีมึงเลยล่ะ
เฮา ฮะ
ตีแล้วล่ะตีละตีแล้วเว้าละ
เฮาสิปลูกอยู่ในบ้านเฮานี่ปลูกบ่ได้สับปะรดน่ะมันมันเป็นหนามเด็กน้อยหลาย
แม่น
แต่ปลูกอยู่ไร่อยู่นาก็มีคือกัน
โอ้ปลูกละหลายอยู่ให้
นา
แม่ปลูก ปลูกปีนี้แหละ
อันนี้สวน
เอ้ยยังไง สวนครัว
อันนี้ สวนครัวประเภท ผักหญ้าหาหุ่นอยู่นี่โอ้ใหญ่ตะคายมาปลูกอยู่นี่มันก็บังหน้าเฮือนดอกปลูกพุ่นเด้ออีแม่มันค่อยเป็นอีแม่ละ
ตะไคร้บอ อืม โอ้บอกอีแม่ไปเปลี่ยนใหม่ก่อน
แต่ก่อนนี่สะอมพี่น้องบ่ได้อึดได้อยู่นี่นะ
ตาย
ตายพี่ตายก้นเด้ถมนี่เด้
อืม
แต่กายามเนาะมันไกลทางโพด
อีแม่ได้ย้ายอีกแล้วนี่ ย้ายไปตัวนั้นเลย
ใจเด้ก็จะ
จะอมนะพี่น้องแม่แม่เริ่มปลูกอีกแล้ว แค่ดอกแค่
ดอกไม้นี่ตอนเขาปลูกจนมันขึ้นนี่จังหน่อยนี่งามนี่
งามขนาดได้นี่
เป็นแถวเลยไปตามมาคั่วเลยนี่
ดูเนาะเขาเอิ้นว่าสวนครัว
เป็นคั่ว
มีครบทุกอย่างนะ มะเขือ
ปลูกปลูกแต่ ต้นไม้ประเภทกินปีว่าซั่นซะ
อืม
บ่นกินตลอด ประเภทบักฮุ่งอิหยังปลูกได้อยู่เพอเฮาเฮาบักเฮาฟันมันก็เฮาบ่เสียดายปานใดมันใหญ่ก็ใหญ่ไวแน่
ไอ้เคยระโบกแล้ววะนี่
นะ
เอาแล้วคืออันฮอนทราย
อื
บิดหูดังแล้ว
ม
<laughs> แง่หูดัง <laughs> อยู่กับแต่เบาเลยแต่เบามา
จะเฮ็ดอิหยังล่ะเฮ็ดเอ้ย
มาเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง ของลิ้นเด็กน้อย ขี้อนซา อ่าเบิ่งเฮือนก็ได้เคยแล้วเราฮ้อนทรายแล้วได้นี่นะ
แต่ว่า มะม่วงตัวปลูกเองอ่ะพวกมะม่วงไข่ก็เป็นคือกันนะ
เออเมืองไทยก็เป็น
เป็นอันนี้ก็ปลูก
แซ่บๆเมืองไทย
ต้นนี่ตอนเฮามายังน้อยๆนึงต้นนี่นะ
อืม
ตอนเฮาย้ายมาอยู่พี่น่ะปลูกเพิ่น
ปลูกไว้ให้ลูกให้หลาน
ปลูกไว้ได้ปลูกไว้ลูกให้หลานกินมีแต่ลูกหลานแหละกิน
อืม เป็นโฮมอันนี้เราเพิ่นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลาน
แต่เพิ่นบ่ปลูกก็บ่ได้เฮาบ่ได้กิน
ขี่บ่รถจะรถไถนาตอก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 
มีนะ
อันนี้ก็เป็นรถ รถสำหรับเกษตรกร
อืม
เฮ็ด ตัวนี้ซอยอย่างแน่ไถนาคาดหน้า
อืม
ดำหน้าบ่ได้แต่ว่าคนดำเอา
จะได้สิไปห่อข้าวต้มเลยเออเถอะก็
สมัยแต่เก่านะตอนเฮายังน้อยนะควายแต่เก่า
อืมควาย
ที่นี่รถ
เฮารุ่นเฮานี่เห็นควายได้ อ๋อก็ม่วนได้นี่
อืมม่วนแล้วแล้วก็เบา
เออที่นี่
มากแก
จิกลีด
อ่ะ
โอ้ยเอาเถอะ
แค่ที่มันเอาน้องเออ
ได้
ที่นี่ใช่เลย
เจ้าก็จะอุ้มมันละพามันนั่งเล่นอยู่หันอยู่เหนียวแหละ
ปุ้มปุ้ยบ่ฮู้จักเฮ็ดหยังซอยหมู่เลยแม่นบ่ลูกเฮ็ดอยู่บ่
เมื่อวานนี่เขาฮ้อนทรายเปิดน้ำอย่างเดียว
ไป
ไม่ตู้บ่ให้เฮ็ด
ปุ้มปุ้ยเลยบ่
ตู้บ่ให้เฮ็ด
เปิดน้ำ เป็นคนเปิดน้ำ
สาขาเปิดน้ำ สาขาเป็นสาขามันเนอะ
เดี๋ยวบ่ว่า
เออมันมีสาขา
กล้าเปิดน้ำ
เฮ็ด
แค่ที่ก็ฮ้อนทราย อีหล่าหั่นมีแต่ผู้เป็นผู้เปิดน้ำ
อืม
มื้อนี้ได้เห็ด
อันนี้เฮ็ดบ่อันนี้นะ
บอกพละ
ผู้ที่อยากให้
อันนี้ให้อย่างเดียวนี่
ผู้ที่อยากเฮ็ดจนให้
เป็นคนให้
อันผู้นี้ให้อย่างเดียว
อืมผู้ที่อยากเฮ็ดจนให้เลยผู้นี้
อย่าคิดจนให้
อย่าเฮ็ดน้ำหมู่จนให้มอดได้เฮ็ดหยังมอดน่ะเบิ่งก่อน
ห่อนทรายเปียกหมดคอยไล่ปอดสิขึ้นอาบน้ำพร้อมห่อนทรายพร้อมไปเคย
เจ้าเฮ็ดหยัง
มัวแล้ว
แนวนี้เราเขาจังอยู่นำกันเนาะเออ
มึงเห็ดอย่างไงมันโดมันคือหัวเท
เมื่อบ่ปุ้ยมือเวียง บ่อีก
ตัดต้นไม้
เมื่อ
เมื่อ
ตัดต้นไม้ก็
ว่าเมื่อเพื่อนพอก่อน
เรียกเอ้ย
เมื่อนักปุ้ยกับยูนี้
เออ
มันก็จะเอาเมื่อป่าไป
อืม
เขาเมื่อแล้ว
เอาเมื่อเมิด
อุกอยู่แล้วปุ้ยเนาะมื้อใดสิได้แยกกันเนาะมันสิบ่ม่วนเนาะ
อืม ไม่ได้จะเมื่อแล้วถ้าเขาเอื้อนนาเมื่อบ่
บ่ม่วนแหละ
มันจะไปพร้อมกันแต่
เขาก็มีความคิดของเขานั่นล่ะเนาะมันสิเว้าเนาะ เขามีความคิดของเขาเองเบิ่งพี่น้องไปเบิ่งเอื้อยไปฮอดใส่ตักบัดนี้นะ แล้วล่ะวะเถาะ แล้วล่ะวะเถาะ
ได้ได้หมอหนึ่ง
แล้วไปตัวหนึงล่ะ ยังตัวหนึง
อืม
เออนั่นนี่เราเราเฮ็ดกัน
อุ้ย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 
มาร้อนแล้วอุ้ยอุ้ย
จะไปหากินขนม ได้ไปตองก็ตัดเรียบเรียบร้อยเนาะ บ่มีฮอดแดดบ่เถาะ
หมูประกอบกัน
งอกปี แต่ของเห็นแล้วไม่ตู้ภาพไปเบิ่งเพิ่นว่า หอมเด้ แล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เอื้อยแล้วก็ห่อข้าวต้มเนาะ
นี่ นี่ เอากับกลิ้งอันนี้แล้วก็
กำลังสิห่อหลานชายห่อข้าวต้ม
นี่ เด้
<laughs> กาแฟ
เดี๋ยวมาเท่านี้
ใช้เบิ่งลูกของลูกล่ะ
เด้
ป้าแม่น แม่สบายดีท่านผู้ชมนะแม่
สวัสดี ท่านผู้ชม ห่อข้าวต้มพัดข้าวต้ม
อันนี้แม่
อีทาง
มีตัดจะได้ไหมตุ้มพัดอันนี้
จ้าอยู่ในนี้แหละไผ่เฉียวมีเดี๋ยวในอีลา
ข้าวต้มผัด เด้เอาจับ
บ่บ่ตัวนึงเด้ที่ได้จ้ะเออที่เดียว
เลย
เด้เด้
สองเนาะ
อ่า
อันนี้หลานไผ่เรามาห่อซอยหลานไผ่อีแม่มาห่อซอย มาห่อข้าวต้ม
นี่นะ
นี่กินน้ำบลูนี่นี่นี่พี่กิน
มาแล้วจะกิน
เอาอันนี้เอาไปวัดแม่ เอาคือว่าเฮียอยู่อันนี้นะต้อยออกแน่เนี่ยนะ
เดี๋ยวพี่ ชื่อใช่ขนมตลาดบ่
จับในบี
ต้อยเอาก้อนอันนะ
หาดประตูนบ่
ฮาสตูน
บ่บ่บ่
โทษอะไรฮะ
บ่แม่นก็ไปซื้ออยู่อันหน้าห้างขายโทรศัพท์ อันนี้ถุงนึงสองพัน
ตลาดน่ะแพงอะไรขนมมัน
อันนี้ถุง สิบห้าพัน
อืม
อันนี้สองอันนี้สิบห้า อันนี้ถุงแปดพัน เอา
ใส่ถุงแล้วแหละนี่
ไปมา ในถุง
เริ่มเดือนนี่ละ
ซื้อมาให้เด็กน้อยทายใส่บาตรนำแต่พอบ่พอบ่ให้เขากินถุงหนึ่งค่ะ
อืมอ่าอ่าตัวไหนตัวนี้บ่
เอาไปเบิดเลยนี่นะเขาให้เขากินแล้ว
อ๋อ
ใส่บาตร
เรืออีกจะบาทอ่ะ
มันหลาย
หลายคนเลย
หลายหลาย
หลายคนแค่ไหน
อีแม่เออท่อ
ไปก็จะไป
โอ้เหนียวเนี่ยโอ้เหนียว
แคทที่ปุ้ย
อุ้ยรู้จักอยู่บนห้อง
อันนี้กับไทยบ่
เหนียว
จะห่อแล้วแหละ
แล้วแล้ว
เลย
ยันบ่พอ
สุกแล้ว
งั้นจะไปซื้ออีกบ่
แป้ง
อันนี้เร็ว
อันนี้แล้ว
ห่อนี่บ่
เออ
เออห่อแบบนี้ว่ะ
อืม
เดี๋ยวเอื้อยห่อพี่น้อง
ก็แบบนั้นแล้วล่ะ
หาหาบ่เป็นเฮ็ดกระตุ้มพัดเจ้าได้
อะไรทำเป็นแบบ ฮะ
นี่อะไร
หาบ่เป็นกระตุ้มพัดแต่
อันนี้บ่ลอย
หาเป็นขนม
อะไรวะ อันนี้ดีเห็นบ่
อืม จะเฮ็ดบ่เป็นบ่เถาะ
แล้วก็เป็นแบบนี้
หืม
บ่จะเฮ็ดบ่เป็นบ่เถาะ
อ้าวหาเป็นแบบนี้ได้
มันเป็นแบบนี้ได้นี่นี่นี่
หาบ่ได้เป็นได้เฮ็ดแบบสิเจ้า
เออ
เออจะห่อแบบนี้บ่
เออ
เออ
มัน
คอยมา
อืม
นี่ก็ได้ข้าวต้มมันนี้นะฮะในนี้
เป็นนะ เออคอยมาเป็นนะขนมอันนะ
หาหาบ่เป็นแบบนี้หาเป็นซื่อแนวนี้
เออแล้วได้ก็ได้อะห่อโลด <laughs> คนหนึ่งเป็นแนวหนึ่งคนหนึ่งเป็นแนวหนึ่ง
อะไรก็ได้
ก็ว่าหาบ่เป็น
เมื่อเฮียนแล้วขนมมันนั้นบ่เป็น
ตัดก็แม่ นี่นะ นี่ได้ตัดได้นะแม่นี่นี่เอาแบบนี้ บ่อายห่อบ่เป็นซ้ำ บ่ตัดก็แม่เถาะ
ลูกอีลี่นี่
อันนั้นได้
เออ
โอ้ใหญ่นะลูกกบบ่
ลูกอลี
เออเท่าผู้เดียวนั่นแหละ
แม่น
เออ
จะกกจะปลายผู้เดียวนี่ไปแต่ผู้เดียวนี่แล้ว
นั่นน่ะ
กกปลายกับผู้เดียวเนี่ย
อันนั้นลูกไผซะอันนั้นลูกผู้นี้บ่
ลูกค่อย
เออผู้หญิงก็บ่มีอีก
อืม
ลูกค่อยหมด
บ่มี
อันนี้
สองหมด
มีแต่ผู้
ก็แม่น
สาม
เดียว
เอ๊ะ
แม่นอันนี้ก็แม่น
อืม
แม่และลูกกก
อันนี้นะ
ลูกอีลี่น้องอีท่อ
ลูกกกมันได้ผู้นี้อันนี้ก็ผู้ที่สองอันนั้นก็ผู้ที่สามผู้พาเพ
นั่นน่ะ
อืม
มันเออ
บอก
แล้วแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าตัวแล้วตัวตัวใดเอาเท่าตัวเจ้าไปอันนั้น
ไปวัดนะ
ตัวไปวัดพี่น้องตัวนี้
โซ่ในงามเลย
งามได้พี่น้องไอ้ตัวไปวัดได้ อืมตัวนี้บ่ไปวัดกินบ่นี่เอาเถอะ
กิน
กินพอห่อเอาใหญ่
ไป
อันนี้สุกแล้วพี่น้องเอ้ย
ขนม
กินอันนี้ขนมแนบนี่พี่น้องตัวสลอยกิน
พูดได้ อยู่แต่
แซ่บ
เอาละแม่จะได้บัตรน่ะ
ๆนี่ก็แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
เห็นหยัง
มีหลานชาย
เติมเลยเห็นหยัง
ตามมือตัวยังมอ
กิน
เสริมเลยเฮ็ดยัง
ปีแห้งแล้ว
เออรู้ได้
โอเคพี่น้องห่อข้าวก็ถือว่าแล้วไปที่เรียบห้อยเนาะคลิปก็ต้องจบเพียงเท่านี้พี่น้องถ้าผิดพลาดประการใดสลอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ ถ้าใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe สลอยด้วยพี่น้องเด้อบ๊ายบาย